สิบเจ็ดนาฬิกาสี่นาทีนะครับรถชานเมือง กรุงเทพสุพรรณบุรีขบวนที่ สามห้าห้า เดินทางวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
หยุดที่ติดขอบชานชาลาที่สองระมัดระวังอันตรายด้วยนะคะ
ป้ายข้างรถนั้นบอกว่าเป็นกรุงเทพสุพรรณบุรีนะครับแต่ว่า ตัวรถนั้นส่วนมากก็จะไปจอดที่ชุมทางหนองปลาดุก เพราะว่าไม่มีใครนั่งไปลงสุพรรณบุรีนะไกลครับ แต่ไม่รู้ว่ามีวันไหนบ้างนะที่วิ่งไปสุพรรณ แต่ป้ายข้างรถนั้นบอกว่ากรุงเทพสุพรรณบุรีแน่นอน ขบวนที่สามห้าห้า ผู้โดยสารก็จะหายวับไปกับตาครับ
ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ
ชานเมืองโดยแท้จริง
ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถชานเมืองขบวนสามห้าห้ากรุงเทพ สุพรรณบุรีนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
จอดแล้วพร้อมออกเดินทางครับ ฟังเสียงหวีดรถดีเซลรางกัน
ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานี บางซ่อน บางบำรุงชุมทางตลิ่งชันตลอดปลายทาง
ออกแล้วครับไม่เปิดหวีดเลย
สถานีชุมทางบางบำรุงค่ะ
คันแรกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ กรุงเทพสุพรรณบุรีครับหนึ่งสองห้าสองหนึ่งสองสองแปดและหนึ่ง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 ครับ โอ้ หนึ่งสองสามหนึ่งด้วยคันสุดท้าย ควันฉุยเลย ออกเดินทางไปแล้วครับ โอ้โห ขยะปลิว วันนี้ก็พาผู้ชมมาพบกับขบวนชานเมืองที่สถานีบางซื่อนะครับ นี่ก็ออกไปแล้วครับเดินทางโดยปลอดภัยทุกท่าน Take Photo ถ่ายไปเรื่อยรายงานครับ